ฮอดแล้วแหลม
เอาไว้เว้าฮอดแล้ว
เออ
เอาคือฮอดไวแท้ถ้วย
เฮามาทางลัดตัวกะละมัง
บ่ปีบ
ไป ถามคนแถวนี้นะฮะกะเจ้าหัวกับบักบุญจันทร์
แต่เจ้าต้องเว้าไทยเด้อข้าเจ้าค่อยสิจักนำ
โอ้ไทยพูดบ่
พูดแล้วเนาะ
ห่วย
ลูกเมื่อยไหมฮะเอาได้ยังนี่
โอ้ คันบอกว่าจะบ่มีลูกบ่มีลูก
โอ้
อีแหลมบ่ออกลูกอีแหลมบ่ออกลูกมีแต่ท้องปุ้งท้องปุ้งบาดได้ออกสองคนพร้อมกันเลย แหลม
ฮะ
ข่อยสิเป็นคนเว้าไทยเด้อ
เออ ห่วย
ห่วย
อ๋อได้เงินซื้อนมกินแล้วพ่อ
เป็นหยังก็ไห้เนาะบาดนี้เนาะ น้า น้า อยู่แถวนี้ทำไมต้องใช้คูโบต้า
ก็มันดีกว่าควาย
น้าน้าอยู่แถวนี้ดนๆน่ะพอฮู้จักกับบักบุญจันทร์จักหน่อยเนี่ยบ่น้า
โอ้ย
เก่งบ่
มันเว้ายากกะสิเว้าแม่มันหยังล่ะเว้าไทยนี่ก็ได้
ไทยเนาะ ห่วย
มึงว่าแม่มึงหยัง
การ์ตูน
การ์ตูนช่องใดล่ะ
ช่อง 3
แม่นผู้ใดคือมาคือคักแท้
บ่คือจังได๋กูมาจากกลุ่มหัว
แม่นลุงชาลีบ่นี่
เออ แหลม
ป้าแหลม
เมิดโต
ป้า อย่ายกแขนสูงหลาย
ห้างเพิง
มันบ่แม่นหางเพิง
แม่
ลุงชาลี
เออ
เจ้าอีหลีติลุง
ห้วยบักจัน
ฮะ
ไปจังไดมาจังไดลุงจังมาฮอด
ถอยได้สูกูเหยียบสูเด้
จัน มึงคือเป็นตาย่านก็ปีไก่
ตะกี้ว่าเป็นตาย่านปานนี้เท่า
ตกมาปีนี้รอก็ปีไก่ตัวลุง
แม่มึง
อันจันเอ้ย
อันใดลุง
จะมันกูแสนจะลำบากจันเอ้ย
โอ้ยคิวเหล่าขาวเด้
กูโศกเรานี่แหลม
มึงโศกจังไงกูสิขุด
ไอ้ทำมาโตจันเอ้ยสุดแสนจะทรมานข้ารถกูเบิดอยู่สระบุรีพุ่น
ลุงกับป้าขี่อีหยังมา
ดาวเทียม
<laughs> ลุงกับป้าคือไหมไม่แท้ลุง
ทันไหม
หมู่กูมันคนทันไหม
จักปีจักปีหมู่เจ้าสองคนเนี่ยก็บ่เปลี่ยนแปลงเนาะลุงเนาะ
เป็นจังไหนมาอยู่พี่คืออุดมสมบูรณ์บ่ละ
อุดม
เขาทาอยู่ลุง
ว้าย
บ่อึดบ่อยากปานใดแล้วมาอยู่นี่
พ่อ พ่อ เพิ่นเป็นผู้ใดพ่อคือไปเว้านำเพิ่นพ่อ
ลูกบ่ฮู้จักดอกอันนี้มันญาติผู้ใหญ่สมัยดึกดำบรรพ์
แหลม แหลม
เออ
บักจันว่าเฮาเป็นวัตถุโบราณ
บอกมัน แต่เฮาบ่แม่นวัตถุโบราณ
หยังอะ
เขาเอิ้นปูชนียสถาน
ปานรูปปั้นเอาโลดเนาะมึงก็ได้
เออ
อัน มันไผล่ะล่ะ
อันนี้ลูกสาวผมเองลุง
ห่วย
ลูกสาว
ครับ
อันผู้น้อยนี่เด้ซั่น
ผู้น้อยเนี่ยก็ลูกสาวคือกัน
ได้สองคน
ครับ
ส่ำกันกับกู ผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะล่ะเนี่ย
ผู้หญิงเหมิดลุง
ผู้หญิงเหมิด
ครับ
อันไทกูได้ผู้ชายผู้หนึ่ง ผู้หญิงผู้หนึ่ง บักผู้ชายหน้าคือพ่อ คือพ่อ
บ่คือจังใด บ่คือจังใด เอาแต่หำให้ลูกเล่น
มึงจะขายหน้ากู มันอ่อยยากแล้ว กูก็ให้มันเล่นซะหน่อย มันจังหลับไง ก็ได้เล่นน่ะ มิดจัดโลด อันลูกสาวติล่ะ
ครับ ลูกสาวลุง
โอ้
ซื่อกับม่วนม่วนตัว
เป็นตาฮักตัวละเนาะ
ซื่อม่วนม่วน
ซื่อว่างใดล่ะล่ะ
ตุตะกับตอมแต้มจ้ะ
ตุตะกับตอมแต้ม
ห่วย
โอ้ หมอนี่เข้าใจตั้งซื่อลูกเว้ย
จังใดจังว่าจะอั้น
มีแต่ต่อเต่าแหม
ตุตะตอมแต้ม
เออ ตุตะตอมแต้ม
เอิ้นง่ายตัวละถ้วย
ห้วย ข้อยสิเปลี่ยนซื่อข่อยก็นะคก
เอา เจ้าสิเปลี่ยนเป็นหยังล่ะสาก
ข้อยสิเปลี่ยนเป็นต่อเต่า เสร็จแล้วล่ะซ้อน
แอวอีกละที
ลองมึงดูทัพพี
ข้อยสิเปลี่ยนเป็น
อยากกินนม
ตุตะตอมแต้ม ข้อยสิเปลี่ยนเป็นตุ๊บตับ คล่องบ่
ตุ๊บตับ
ติดต่อเต่า
ตุ๊บตับกับต่อเต่า อีนี่มึงสิเปลี่ยน มึงสิเปลี่ยนบ่
เปลี่ยนอยู่ล่ะแม่
มึงสิเปลี่ยนเป็นต่อหยัง
เตะปาก
อีปอบที่เตะปากเลย
อีปอบ เตะปากมันบ่ต่อเต่า
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไหม กูสิเปลี่ยนให้
เปลี่ยนเป็นหยังล่ะแหลม
เป็นอีตี <laughs> อีหยังก็ มันสิเปลี่ยนเป็นอีตีนแตก
ตีนแตก
อันบักคิก มึงจะเปลี่ยนบ่
เปลี่ยน
มึงสิเปลี่ยนเป็นหยัง
ตาตีบ
ตาตีบ
โอ้ มีแต่ต่อเต่าไอ้
มีแต่ต่อเต่า บักน้อยๆ นี่ก็ตาตีบ
เออ ตุตะตอมแต้ม ตุบตับ ตีนแตก ตาตีบ ข่อยบ่ทันได้เปลี่ยนนะหมู่
เอา เจ้าสิเปลี่ยนเป็นหยังอะแหลม
ข่อยสิเปลี่ยนเป็นแต่ตี ดีบ่
โอ้ บ่ได้เด้อ ได้ยินเสียง
อุ้ย บ่ได้ดอกแหลม
ได้ยินซื่อนี่บ่ได้เด้อ
ว่า
ข่อยสิพาเอาลูกไปนอนซะก่อน
ก็เข้าวัดบ่ได้ดิมึง
โอ้ ลูกอยากนอน
เออ เอามันไปนอนซะละ
ลูกข่อยมันหิวนอน
โอ้ย แต่ได้ตนสัตว์เนาะ
โอ้ย จันเอ้ย บ่ มันคือสมบูรณ์ดีแท้เนาะเดี๋ยวนี้
เออ มา บักบุญจันทร์
คูบหน้าคูบหลัง
บักบุญจันทร์ตั้งแต่ขาเป็นรอยมานี่ แล้วบ่หล่อส่ำข่อยว่ะ เนาะแหลม
แม่นอยู่
เออ
แล้วแต่กี้ข่อยบ่ฮักเจ้าปานนี้ เดี๋ยวนี้ข่อยฮักฮัก
ที่
เออ ไปไสมาไสข่อย โอ้ย อยากให้เจ้าไปดนๆ
ที่
เออ
เออ แสดงว่าเจ้าเซาคึดฮอดข่อยแล้ว อันแม่ไปไสล่ะ วาสนา
อีแม่ลาวบ่อยู่ดอก
ลาวไปไส
ลาวไปเฮ็ดงาน
ห่วย
โอ้ โต เข้าใจตัวล่ะ ทำมาหากินซอยกัน ไปเฮ็ดงานหยังลูก
ไปเฮ็ดงานอยู่ห้องอาหารจ้ะ
ห่วย
ห่วย
ดีตัวเฒ่าบ่อึดอยู่อึดกิน
แม่นอยู่
ทั้งเฮ็ดทั้งกิน
มันไปเฮ็ดงานอยู่ห้องอาหารนี่ เฮ็ดงานแผนกใดจัน อีวาสนา
ซุปบักมี่
โอ้ย อีแหลม
แม่ง
ห้องอาหารกรุงเทพฯ เขาบ่ซุปบักมี่ขายดอก
เอาบ่คือบ้านเฮาเหรอ
โอ้ย ว่ามันห้องอาหารพังโคนอีปอบมึง
บ่
อัน เล่าสู่พ่อลุงฟังแหน่จันเอ้ย อีวาสนาไปงานอยู่ห้องอาหารน่ะ มันไปเฮ็ดแผนกใด
จริง ๆ แล้วผมบ่อยากเว้าให้ลุงกับป้าฟังดอก
เว้า เว้า พวกกูอยากฮู้อยู่
พ่อ หนูไปเบิ่งน้องกันเด้อพ่อเด้อ
ตั้งแต่นี้ ตั้งแต่ผมกับวาสนาหนีจากโนนสำราญบ้านเก่า
เออ นับเข้ามาอีกครับ
หนีมาใช้ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน
โอ้ ลูก
โดยที่มายึดอาชีพร้องเพลงในห้องอาหาร
โอ้ย
ใครอยู่มันสูเสียงดีทั้งผัวทั้งเมีย
วาสนาเขาก็เสียงดี
เออ
มีแฟนเพลงมาให้กำลังใจหลาย ก็พอมีเงินมีทองได้เช่าคอนโดอยู่ในตอนนั้น
โอ้ มึงเช่าคอนโดอยู่ กูอยู่บ้าน กูอยู่คอนตอง
ระยะนั้นชีวิตผมกำลังรุ่งเรืองในสายบันเทิง วาสนาผมดีจักหน่อย ผมได้เข้าบริษัทเทป แล้วก็มีโอกาสได้อัดแผ่น มีอัลบั้มเป็นของตัวเอง
ชุดไหนจัน ชุดไหน
ชุดคึดฮอดอย่างแฮง
คิดฮอดอย่างแฮง กูว่าแล้ว กูเห็นอยู่ในโทรทัศน์ว่าต้องมันบักจันเด้อ กูว่า
จะทำได้อยู่ติ
เออ กูเห็นมึงอยู่ กูเห็นมึงอยู่จัน
มันบ่ได้ออกโทรทัศน์ บ่ได้ออกโทรทัศน์
ออกหยังซั่น
ข้อยเห็นมันอยู่ในเตารีด
อีปอบ
ปาด กิน จันน่ะ มีอัลบั้มเป็นของเจ้าของ
ครับ
ปาดหล่าเอ้ย แต่ปานนั้น คือบ่ดึงบ่จองแม่ป้าเขามาสู่วงการนี่แน่ กูก็อยากมีอัลบั้ม
อัลบั้ม
อัลบั้ม
เจ้ามีผลงานเพลงอยู่ติป้า
มี กูแต่งไว้อยู่หั่น กูบ่ได้บอกให้ผู้ใดฮู้
เอาติ
เออ กูปกไว้ซะก่อน
เอาเจ้ามันมวยซุ่มตัวกันว่าจังซั่น
มวยซุ่ม
โอ้ย
มวยปลามอน
ผลงานเพลงใดป้า
มีเพลงหยังแน่
ผลงานนั่น เพลงหัวอกตลกเฒ่า
โอ้
คือดิ
มันเป็นจังไดป้า เนื้อหาสาระ
เนื้อหาสาระ
ร้องมาไหนเธอ
เอาจักสองอันเนาะ สองท่อนเนาะ
เออ สองท่อน สองท่อน
แซมเปิลให้ฟังดูป้า
น้ำตาข้อยตก เพราะโดนหักอกอย่างจัง โดนโกหกจนอกพัง ผู้สาวเขาสั่งว่าข้อยมันเฒ่า คนสมน้ำหน้า เว้าพื้นนินทา บ่ซาบ่เซา ว่าข้อยบ่อยู่สมเฒ่า แถมยังเอิ้นเฮาเฒ่าหัวงู พูดแล้ว
โอ้ เข้าท่าตัวละป้า
เข้าท่า หม่องนี่นะ หม่องสิดังเท่าหัวงูเนี่ย
นี่ เข้าท่าอยู่
วาง
มันอยู่ในชุดใดล่ะป้า
อยู่ในชุดเหม็นไปอยู่ชายแดน
ห่วย
ผลงานเพลงเนี่ยอยู่ในชุดเนี่ย
เออ
มันร้องว่าจังได๋ล่ะป้า
ร้องอะ
เออ
ครับ
เหม็นอย่างนี้ ต้องหนีไปอยู่ชายแดน หนีให้ไกลสุดแสน ขืนอยู่อย่างนี้เหม็นตายแน่
โอ้
ใส่ได้ว่าจัน
ใส่ได้ ใส่ได้อยู่ป้า แต่ว่ามันบ่ผ่าน
เมื่อวานบ่
มึงบ่ต้องไปอัดกรุงเทพฯดอก
อัดไสเฒ่า
มื้ออื่นข้อยจะพาเจ้าไปอัด
เออ ข่อยพยายามมาโดนแล้ว อัดหยังเฒ่า
อัดธาตุ
ห่วย บ่ทันได้ตาย
อัดแมงวัดนี่ละ
บ่
เป็นยังไงล่ะบัดเนี่ย นอกจากที่ตัวมีอัลบั้มออกโทรทัศน์แล้ว เป็นยังไงบัด
ต่อมา พอเพลงเริ่มเชียร์ มีชื่อดังขึ้นมา
เออ
ผมก็ดีอกดีใจอย่างบอกบ่ถูก
เออ
เพราะว่าความฝันของผมมันกลายเป็นความจริง
เออ เออ
ผมคิดว่าเพลงผมดังแล้ว ผมคิดว่าสิมีบ้าน
เออ พูดแล้ว
มีรถ
เออ
แล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่น แต่แล้วมันก็บ่เป็นไปตามที่ผมคิด
เอา มันเป็นยังไงจัน
ความฝันมันเหมือนภาพลวงตา
ห่วย
เพราะว่ายอดขายแต่ละเดือนมันแทบบ่มีอีหยังเหลือ
ห่วย เขาก็ซื้อกันสู่เฮือนสู่ซานอยู่
ผมก็แปลกใจ
เออ
ผมจะได้ไปถามบริษัทเบิ่ง
เออ บริษัทเขาว่าไงบัด
บริษัทเขาก็บอกว่ายุคนี้มันยุคเทปผีซีดีปลอม
โอ้
แฟนเพลงเขาบ่ซื้อของจริงฟังกัน บริษัทขายบ่ได้ เขาซื้อตั้งแต่ของปลอมฟังกัน
เอา มันถืกกว่ากันหลาย
มันก็แม่นอยู่ แต่ว่าผู้ที่อยู่บ่รอดมันก็คือนักร้อง ตั้งใจทำผลงาน ทุ่มเทอย่างสุดชีวิต แต่ว่าผลลัพธ์ออกมามันบ่มีอีหยัง ผมผิดหวัง และก็น้อยใจ ในหน้าที่การงาน บ่มีหม่องระบาย บ่มีหม่องปรึกษา บ่มีคนที่จะเข้าใจ ผมก็เลยดับกลุ้มด้วยการกินเหล้า
กินเหล้า
แฮ่งกินมันก็แฮ่งกลุ้ม ทุกคนเพื่อนร่วมงานเขาก็ประณามผม หาว่าผมนี่บ่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน
ห่วย
เป็นนักร้องขี้เหล้าขี้เมา
เออ เออ
มามื้อหนึ่ง ผมย่างโซซักโซเซมาข้างถนน มันเป็นคราวซวยจังได๋ก็บ่จัก มีรถแท็กซี่คันหนึ่งแล่นมาชนผม
ห่วย เขารับผิดชอบบ่ล่ะ
ผมบ่ฮู้เรื่องอีหยัง
ห่วย
ผมมารู้สึกตัวอีกเทื่อหนึ่ง ผมก็อยู่โรงพยาบาล
โอ้
โอ้
หนักเติบตัวนี่แม่
แล้วสภาพผมมันก็กลายเป็นจั่งคือจั่งลุงกับป้าเห็นนี่ละ
เออ เออ
ผมต้องลอยเปี้ยเสียขา แฟนเพลงเขาก็หนีจากผมไปจนหมด
เออ เออ ก็ธรรมดา
บ่หนำซ้ำเหตุการณ์มันแฮ่งเลวร้ายไปกว่านั้น
แม่นหยังอีกจัน
แม่นหยังอีกวะ
วาสนาเขาทนอยู่กับผมบ่ได้ ก็เลยหนีไปเอาผัวใหม่
แหลม แหลม
เฮ้อ เฮ้อ
อีวาสนาหนีไปเอาผัวใหม่เหรอ
เอาอีนี่นิสัยคล้ายกันกับข่อย บ่มีผิดเลย
เป็นแบบนี้เรื่องทั้งบ้านอย่าฟ้าวเว้าให้บักจันฟัง เรื่องพ่อมันตาย เรื่องอีตองถูกข่มขืนอย่าฟ้าวเว้า
เอโค
แม่นหยังโอ เอโคเนี่ย
<laughs> โอเค
อีปอบมึงเว้ากลับปานซื้อเลข
กันไว้แต่ปานนั้นยังบ่ถูกอยู่
เขาหนีไปหลายเดือนแล้ว จากเดือนเป็นปี
เออ
โดยที่เขาถิ่มให้ผมกับลูกอยู่ตามลำพัง
มึงบ่พาลูกพาเต้าไปเอิ้นมันคืนมาซั่นบ่
มื้อนี้ล่ะผมตัดสินใจแล้ว ผมสิพาลูกไปหาวาสนา ผมสิไปขอร้องให้เขากลับคืนมาอยู่กับลูกคือเก่า
มันเห็นหน้าป้าหน้าลุงไป อีวาสนาต้องใจอ่อนคืนมาอย่างแน่นอน
แม่นแหละ เพราะมันเห็นแก่หนี้
แก่หน้า
โอ้ แก่หน้า
อันพ่อลุงหิวข้าวแม่จัน หาข้าวพ่อลุงกินเนี่ย
เฮาไปกินข้างหน้าเปียงล่ะลุง
อีหล่ากับข้าวยังบ่ ตูตะ
บ่มีดอก หนูกับน้องก็ได้ลูกชิ้นไม้เดียวนี่ล่ะ เพิ่นเขาเจ้าเอาให้
บ่มีข้าว
เออ
เอาสูบ่มาติ
มันบ่มีข้าวมา
บ่มีข้าวนึ่ง บ่มีข้าวมา
จ้า
คือบ่ไปซื้อ
บ่มีเงินซื้ออีกนั่นล่ะ
บ่มีเงินซื้อเพิ่นว่า เอาสูก็คือกันกับหมู่ตู่อยู่เนาะ เออ ทุกข์คือกันตัวละเนาะ
หิวข้าวบ่ซั่น
หิวพ่อลุง หนูบ่ทันได้กินข้าวสองเที่ย สอง
สองคาบแล้ว
สองคาบแล้ว
ไปขอกินนำเอื้อยไก่เพิ่นไป ก๋วยเตี๋ยวไป
ไปขอกิน
ขอกินก๋วยเตี๋ยว
ไปขอกินนำไผก่อ
นำเอื้อยไก่
ขอเพิ่นสิให้บ่น้อ ของซื้อของขาย
แม่ป้าสิเอิ้นบอกเพิ่นดอก ไก่เอ้ย ก๋วยเตี๋ยวให้น้องแหน่เด้อ
เพิ่นบ่ให้ดอก เพิ่นว่าของซื้อของขายเพิ่นบ่ให้กันฟรีๆดอก
เอามันแพงหลายก็บอกกูติล่ะ กูสิพาไปตีนยันหม้อก๋วยเตี๋ยว มาสร้างสิไปปานนั่นแท้
เป็นคนทุกข์คนยากจะสิเว้าไงปานนั่นแหลม
เอามันแพงไปเนาะ
เว้ย ก็ของซื้อของขายมันความหลานนั่นล่ะ ไป
บ่
กะซ่างเถาะป้าเอ้ย เฮาไปหากินทางหน้าเอา คันบุญมีมันสิได้กินอยู่ดอกติ อาจสิมีคนใจดีให้เฮากินอยู่ดอก